คลอเรลล่ามีหลายสายพันธุ์ และมีคุณภาพแตกต่างกัน คลอเรลล่าทั่วไปส่วนมากมักผลิตในสภาพแวดล้อมที่เป็นพิษ และยังเจือปนสารโลหะหนัก ยาฆ่าแมลง และสารอันตรายมากมาย เช่น สารปรอท อลูมิเนียม สารแคดเมียม สารตะกั่ว ก่อนที่จะตัดสินใจซื้อคลอเรลล่า ขอให้มั่นใจในแหล่งผลิตที่มา และการเพาะเลี้ยงคลอเรลล่าที่เป็นธรรมชาติ จากการวิจัยพบว่าคลอเรลล่าที่สะอาดที่สุด ผลิตอยู่ที่ประเทศไต้หวัน และผู้ผลิตแห่งนี้มีความชำนาญ มีมาตรฐานสูง ควบคุมคุณภาพการผลิต อีกทั้งยังเป็นผู้ผลิตสาหร่ายคลอเรลล่าออร์แกนิกที่ใหญ่ที่สุดในเอเชีย ทำไมถึงเป็นเช่นนั้น เพราะคลอเรลล่าเติบโตได้ดีที่สุด บนเกาะทางใต้สุดของประเทศไต้หวัน แหล่งน้ำสะอาด ไม่มีสารปนเปื้อน มีอากาศที่บริสุทธิ์ มีอุณหภูมิที่พอดี ใช้น้ำแร่จากภูเขาในการเพาะเลี้ยง จึงเกิดเป็นผลิตภัณฑ์ธรรมชาติ 100% และมีคุณภาพสูงสุด โซโรกิน่าพีพ่า ธรรมชาติ 100% ควบคุมสารปนเปื้อน 24 ชั่วโมง ผู้ผลิตยังได้รับการรับรองผลิตภัณฑ์ธรรมชาติจาก USDA Organic จากประเทศเนเธอร์แลนด์และประเทศเยอรมัน และยังได้รับสิทธิบัตรด้านนวัตกรรม ทำให้ผนังเซลล์ของคลอเรลล่าแตกตัวออก ซึ่งไปช่วยเพิ่มอัตราการดูดซึมสารอาหารที่ครบถ้วนและสมบูรณ์เข้าสู่ร่างกาย จากปกติ 40% เพิ่มเป็นถึง 80% จากงานวิจัยของเราชี้ให้เห็นแล้วว่าโซโรกิน่าพีพ่านั้นเป็นสารอาหารระดับพรีเมียม เป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดของสุขภาพของคุณ และยังได้รับเลือกให้เป็นผลิตภัณฑ์ดีเด่นแห่งปี 2559 บริษัทวีบอนอินเตอร์เทรดดิ้งจำกัด ผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายรายเดียวของประเทศไทย หาซื้อรับประทานเพื่อเป็นประโยชน์ได้ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ